สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ DTAC นะครับ วันนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอาจจะ พูดแบบ พยายามที่จะให้มันรู้เรื่องมากที่สุดก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ผมแยก2ประสาทนะครับประสาทหนึ่งดูบอลแล้วก็ประสาทหนึ่งทำคลิปไปด้วยนะครับผม ก็จะพยายามพูดให้ เข้าใจและก็พูดช้าๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะโอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับและอีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็นะครับตอนนี้ผมเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายก็คือ 1,500 Subscribe ก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับก็เหลืออีกไม่ถึง100ผู้ติดตามนะครับก็จะถึงแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามให้ถึงด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับและสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผม และสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน444สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ1กิกนะครับผมใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน444สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตตัวที่2นะครับผมดอกจัน104นะครับ ดอกจัน331สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้3กิกนะครับใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน104ดอกจัน331สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้3กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่3นะครับ ดอกจัน104ดอกจัน55500สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจัน104ดอกจัน500สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับแล้วก็ตัวที่4ดอกจัน103นะครับดอกจัน9สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน103ดอกจัน9สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้500 MB ใช้งานได้1วันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่5นะครับผม ดอกจัน104นะครับดอกจัน305สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 2 กิกนะครับใช้งานได้ 1 วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน104ดอกจัน305สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1 2 กิกนะครับผมขออภัย2 กิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่ 5 ตัวก็จบลงไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึง 1,500 Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผม คลิป วันนี้นะครับวันอังคารเนี่ยก็จะลงตอน 5 โมงเย็นด้วยนะครับเป็นของ TrueMove ก็รอติดตามได้เลยนะครับ